มาพี่ปุกปุยกินยาค่ะ ทุกคนพี่ปุกปุยนะคะ ต้องกินยา ทุกวันนะคะ อีก2วันเราจะพาคุณพี่ไปหาหมอนะคะ นี่ค่ะ วิธีป้อนยานะคะ ทุกคน ถ้าแมวตัวไหนดุเราก็จับคอเขาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าตัวไหนไม่ดุเราก็จับเขาอ้าปากได้เลย นี่ค่ะ แยงลงไปเลยนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ เพราะว่าเขา เป็นวิธีอะค่ะ เป็นวิธีคุณหมอก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่ปุกปุยนี่เป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ ก็จะทานง่าย กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เป็นเด็กดีค่ะ เป็นเด็กดี อันนี้เราป้อนน้ำล้างคอลูก เผื่อว่าตัวยานะคะ ที่กินไปจะไม่ลื่นคอนะคะ เราก็ล้างคอให้เขาหน่อย เอาลูก นี่ แค่นี้เอง พี่ปุยกินยาทุกวันนะคะ กินต่อเนื่อง กินแบบกินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีกนะ แผลทุกคน แผลนี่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 แผลคุณพี่ เห็นไหมว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลย อะไรลูก อะไรคะ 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 นี่ค่ะ อย่าไปดูฝาผนังนะคะ นั้นฝีมือน้องเบส นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ค่ะทุกคนค่ะ แห้งหมดแล้ว อันนี้คือการตกสะเก็ดแล้วนะคะ ทุกคน เขาไม่คันไม่เจ็บแล้วนะ นี่ เด็กเกือบหายแล้วนะคะ อะไรดี อะไร อะไร วันนี้ไม่เช็ดหูนะคะ หูเช็ด3วัน4วันครั้งนะคะ วันนี้ไม่เช็ดหูค่ะ วันนี้ยิ้มสวยๆโชว์ฟันก่อน อ่ะ เป็นขี้เรื้อนที่จมูกหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ ก็ต้องเช็คทุกวันนะคะ เผื่อว่ามีหมัดมีเห็บติดมานะ หม่ามี้จะได้เอาออกนะฮะ ให้ทันที เพราะว่าพี่ปุยเขาแบบผิวหนังไม่ดีนะคะ เขาไม่ควรได้รับอะไรที่เป็นแบบสิ่งแปลกปลอม นี่หล่อไหม หล่อสิลูกชาย หล่อสิคะ เหม็น เหม็นมาก <laughs> เหม็นมาก ไม่เป็นไรลูก